เดียขออาสาเสนอตัวลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้อยากเชิญชวนพวกเราทุกๆคนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาร่วมฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ของพวกเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
ถ้าพี่น้องสู้เดียก็จะสู้ประชาธิปัตย์ก็จะสู้ค่ะ เราก็จะสู้จะไม่ถอยไปไหนเหมือนกัน
ที่เดียต้องมายืนอยู่ตรงนี้วันนี้เพื่อที่จะบอกกับพวกเราทุกๆคนให้มั่นใจค่ะว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้มีเพียงแต่เลือดที่ไหลออกพรรคประชาธิปัตย์เราทำงานการเมือง เพราะเราตระหนักอยู่เสมอตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งพรรคว่าเจ้าของอำนาจที่แท้จริงคือประชาชนกลับบ้านหลังเดิมนะคะ เรากลับมาช่วยกันทำบ้านหลังนี้ให้เข้มแข็งอบอุ่นและยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมเพราะสุดท้ายบ้านหลังนี้คือบ้านของประชาชนอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะชาวประชาธิปัตย์ที่รักทุกคนท่ามกลางความสงสัยของผู้คนว่าพรรคประชาธิปัตย์ จะยังคงเป็นพรรคการเมืองที่ไว้วางใจได้หรือไม่และท่ามกลางความสงสัยของผู้คนที่สงสัยในพลังประชาธิปไตยและจุดยืนของพวกเราและท่ามกลางความสงสัยของผู้คนว่าความฝันของพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีต่อประเทศนี้ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรกว่า 77 ปีที่พวกเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตมามากมาย เราต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่เดียเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนนั่นก็คือหัวใจในความเป็นประชาธิปไตยเดียขออาสาเสนอตัวลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้อยากเชิญชวนพวกเราทุกๆคนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาร่วมฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ของพวกเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่ที่เปิดกว้างทางโอกาส เป็นธรรมรักษาคำพูดและไม่ใช้การเมืองในการแสวงหาอำนาจและประโยชน์ของตัวเองเพื่อให้กลับมาเป็นความหวังของประเทศและเป็นความหวังของผู้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งและเดียพร้อมที่จะยืนเคียงข้างกับพวกเราทุกๆคนในทุกๆความท้าทายเดียจะรับฟังทุกๆเรื่องโดยเฉพาะในยามที่พวกเราทุกคนไม่เห็นพ้องต้องกัน เดียอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองของประชาชนทุกคน เป็นพรรคการเมืองที่เปิดกว้าง พร้อมฟังและเคารพในเสียงของผู้คนที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มสาว หรือผู้อาวุโส คนรวย ผู้มีรายได้น้อย ประชาธิปไตยแบบหัวก้าวหน้า หรืออนุรักษ์นิยม คนภาคกลาง ภาคใต้ ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ หรือตลอดจนกลุ่มเพศทางเลือก และกลุ่มผู้เปราะบาง ให้มีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเท่าเทียม และมีคุณค่าบนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ชัยชนะครั้งนี้เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เรามองหา และการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคครั้งนี้ ไม่ว่าเดียจะแพ้หรือชนะก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่มันควรเป็นชัยชนะของพวกเราทุกๆคนในพรรคประชาธิปัตย์ในการนำพาให้พรรคประชาธิปัตย์ได้กลับมาเติบโตงอกงาม ท่ามกลางใจของประชาชนอีกครั้ง และในวันที่ 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นวันที่พวกเราได้พิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า ความเข้มแข็งของพรรคประชาธิปัตย์ที่มาจากความคงมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปไตย เสรีภาพ ความหวังและโอกาสจะยังคงมีหลงเหลืออยู่ในใจของพวกเราทุกคนหรือไม่ เดียเชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์ ว่าจะพาเราทุกๆคนเดินไปถึงจุดนั้น และนั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไม เดียจึงเลือกมายืนอยู่ตรงจุดนี้ เดียอยากเชิญชวนให้พวกเราทุกๆคนได้มองไปยังเป้าหมาย และเดินไปสู่อนาคตด้วยกันค่ะ เพราะเราจะไม่ใช่แค่พรรค เพราะเราจะเป็นความหวังและศรัทธาของประชาชน เพราะพรรคประชาธิปัตย์เท่ากับประชาชน เพราะประชาชนคือพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ